เวลามาตลาดเลือกเส้นใหญ่กันไม่ถูกใช่ไหมครับเส้นใหญ่มีกี่แบบหลายๆคนสับสนนะวันนี้ผมจะบอกง่ายๆจริงแล้วเส้นใหญ่มีหลากหลายแบบเลยวันนี้เราจะแนะนำสองแบบง่ายๆครับเส้นใหญ่จะมีเส้นใหญ่ที่เอาไว้สำหรับทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะเป็นเส้นที่เขาจะหั่นออกมาค่อนข้างเล็กนิดนึงตัวนี้ นะครับเขาจะเหมาะเอาไว้ทำพวกก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวลวกเลย นะครับก็พวกนี้จะเป็นเส้นที่มีการผสมแป้งมันสำปะหลังเข้าไปด้วยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเส้นอันเล็กๆพวกนี้จะไม่เหมาะกับผัดครับเวลาไปผัดแล้วจะเละเหมาะกับทำก๋วยเตี๋ยวลวกเลยแต่ถ้าเป็นเส้นที่ผัดนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นใหญ่ที่เขาหั่นมาใหญ่นิดนึงบางคนก็จะเรียกเป็นเส้นโบราณหรืออะไรก็ตามแต่เวลามาที่ร้านเนี่ยสามารถบอกพ่อค้าแม่ค้าได้เลยว่าเอาเส้นผัด พวกนี้จะแป้งมันสำปะหลังน้อยแป้งข้าวเจ้าเยอะเวลาผัดแล้วจะไม่เละก็ถ้าเอาง่ายๆเวลาเลือกเส้นใหญ่ถ้ามาที่ตลาดเนี่ยก็บอกแม่ค้าเลยว่าจะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวหรือจะเอาไปผัดแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะแนะนำให้เองนะครับผมความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้ววันนี้ขอขอบคุณนะครับสถานที่ที่เรามาถ่ายนะครับคือนี่เลยร้านท็อปนะครับรวมเส้นก๋วยเตี๋ยวของชำอยู่ที่ตลาดโกสุมร่วมใจนะครับผมถ้าใครอยู่แถวดอนเมืองเนี่ยซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ถูกแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยครับผม